If you're hearing me,
เออลงมาจริงว่ะ
to inspire. If you have a dream
ไอ้น้องบอกกูก็กูไม่ไหวแล้วนะ
กี่ตัวเนี่ยโอ้ชาวบ้านเครดิตเจริญพรเถอะ ไม่ฆ่าเลย
เออกูเลยบอกไงย้ายไปอยู่ข้างล่างกันดีกว่า
เต่าตัวเล็มวะน่ะ
ตัดเอ้ยน้องแม่งทำผิดตั้งแต่แรก
แอบไปแหละ ไม่เป็นไร
แก้ยาก
วันนี้ก็ ไม่ต้องฝืนหรอก ตั้งก็ไม่ต้องฝืนหรอกก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนี่
Just keep pushing through. What you got to lose? What you got to lose?
ที่กูจะทำอะไรวะอ๋อ ฉันจำได้แล้วฉันทำอะไร
ทำถังขยะทำถังขยะดิไอ้เหี้ยของมันเยอะเกิน
ไปถามแป๊บนึงมีไฟกินบ้าง
โอ้ย41แล้วอ่ะเราควรพักแล้วเราค่อยเล่นมาเล่นกันโอ้ยกูตก
เราควรทักไหมล่ะ
เออเราควรพักแล้วมาเล่นพรุ่งนี้ป่ะกูเริ่มง่วงแล้วรู้สึกไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่ไม่รู้อะ แค่ไม่มีอารมณ์กูง่วง คือกูงงเงียกูแบบกูอยากนอนอะตอนเนี้ย ยังไงอะพักก่อนนะจะได้ค่อยมาเล่นพรุ่งนี้
เออว่าแต่อะไรก็ได้
ไป เก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของ เราไปช่วยเก็บของ แล้วพรุ่งนี้เราก็มาเล่นแมปนี้สักแป๊บนึง
กูได้เล่นเซิร์ฟกู
เล่นเซิร์ฟนี้สักแป๊บนึงไปโชว์พรุ่งนี้เราสร้างหอวังนะไอ้น็อปอย่าลืมด้วย
<laughs> เออ
เด็กเรา
ไปอะไร
วันหนึ่งก็น่าจะ วันหนึ่งก็น่าจะเสร็จอยู่แหละไม่ถึงอะประมาณสัก3-4 ชั่วโมง เพราะเราว่างด้วย แล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้สอบฟิสิกส์ไอ้สัส
Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not Stopping, no, conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken.
รำคาญอ่ะ
Tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go,
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
That's right. I swear to God that I could drop you, bro.
เราไม่เหมือนฆาตกร
Got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm
ทำไมกูเร็วเยอะจังวะโอ้เสร็จ
That's how I know that I'm unstoppable.
ข้ามไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เหี้ยโคตรชอบเลย
กูเกลียดพวกมึงไอ้สัตว์
Let's go. I don't care what they all say.
โอเค
I'ma do this
เสร็จแล้วใช่ไหมจะได้ ออก
ครับเอาละครับผมก็จบคลิปนี้ก่อนนะครับผมจบแล้วบ๊ายบาย
Work hard, then we all play.